เคยรู้สึกไหมว่าบางทีชีวิตก็เหมือนพาเรามายืนอยู่ตรงทางแยก ต้องเลือกซ้ายหรือขวา ต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญ แต่ในหัวกลับว่างเปล่า สับสนไม่รู้จะไปทางไหนดีกว่าไหม ถ้ามีเสียงกระซิบเพื่อนำทางที่แม่นยำส่งตรงมาจากคนที่รู้คำตอบอยู่แล้ว คนที่หวังดีกับคุณมากที่สุดในโลกนี้ คนคนนั้นคือใคร รู้ไหม ก็คือตัวคุณเองนั่นแหละ แต่เป็นตัวคุณในเวอร์ชั่นอนาคต คือตัวตนที่ก้าวข้ามปัญหาที่คุณกำลังเจอไปเรียบร้อยแล้ว ฟังดูอาจจะเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์ แต่มันคือกลไกธรรมชาติอย่างหนึ่งของจิตเรา ของพลังงานในตัวเราที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้ หรือเผลอมองข้ามไป ซึ่งมันก็คือความสามารถในการรับรู้สัญญาณนำทางจากตัวตนในอนาคตของเรานั่นเอง เพราะถ้าคุณเข้าใจและรู้วิธีเชื่อมต่อกับเสียงกระซิบนี้ ในเดือนพฤษภาคมนี้หรือทุกๆ การตัดสินใจหลังจากนี้ของคุณอาจจะง่ายขึ้น ชัดเจนขึ้น และตรงกับสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณจริง ๆ เหมือนมี GPS ส่วนตัวนำทางชีวิตที่ไม่เคยพาหลงทางเลย ทำไมถึงต้องเชื่อเรื่องนี้ ทำไมมันถึงสำคัญ เพราะนี่ไม่ใช่การไปพึ่งพาพลังจากข้างนอก ไม่ใช่เรื่องงมงาย แต่คือการดึงเอาปัญญาญาณที่ลึกที่สุดในตัวคุณออกมาใช้ เป็นการเชื่อมต่อกับศักยภาพสูงสุดที่รอคุณอยู่ในอนาคต คนที่รู้ทางลัด รู้ว่าหลุมไหนควรเลี่ยง รู้วิธีไปถึงเป้าหมายได้เร็วที่สุด ตัวตนในอนาคตของคุณไม่ใช่คนอื่นคนไกลที่ไหนเลย เขาคือภาพสะท้อนของความเป็นไปได้ที่ดีที่สุดของคุณ เหมือนมีเพื่อนสนิทที่เดินทางข้ามเวลามาบอกใบ้คำตอบให้ คนที่รักและอยากเห็นคุณเติบโตมีความสุขอย่างแท้จริง การรับฟังเสียงนำทางนี้จึงไม่ใช่แค่ทำให้ตัดสินใจแม่นขึ้นเท่านั้น แต่มันคือการปรับจูนชีวิตให้เข้าใกล้เวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณ คือการเปิดประตูสู่ความสำเร็จ ความสุข และความราบรื่นในแบบที่คุณอาจไม่เคยคิดฝันว่าจะเป็นไปได้มาก่อนเลย ลองนึกภาพตามดูว่า ถ้าคุณกำลังจะลงทุนก้อนใหญ่ หรือเปลี่ยนงานครั้งสำคัญ การตัดสินใจผิดพลาดเพียงครั้งเดียวอาจหมายถึงการเสียเวลา เสียเงิน หรือแม้กระทั่งเสียใจไปอีกนานแสนนาน แต่ถ้าคุณมีข้อมูลวงในจากคนที่รู้ผลลัพธ์อยู่แล้วล่ะ คนที่รู้ว่าทางไหนคือทางรุ่ง ทางไหนคือทางร่วง ชีวิตคุณจะปลอดภัยและมั่นคงขึ้นขนาดไหน นี่แหละคือพลังของการเชื่อมต่อกับตัวตนในอนาคตของคุณ มันคือการเข้าถึงข้อมูลเชิงลึกที่หาไม่ได้จากตำราเล่มไหน มันคือมีเข็มทิศส่วนตัวที่ชี้ไปยังความสุขและความสำเร็จของคุณเสมอ ช่วยให้คุณมองเห็นภาพรวมได้ชัดเจนขึ้น ตัดสินใจได้เฉียบคม ไม่ต้องเสียเวลาไปกับทางอ้อม หรือ
ขั้นตอนการเชื่อมต่อ คำถามคือ แล้วเราจะเริ่มจูนคลื่นรับสัญญาณนำทางนี้ได้อย่างไรบ้าง ไม่ต้องกังวลว่ามันจะยากหรือต้องมีพลังพิเศษอะไรเลย จริง ๆ แล้วมันเป็นเรื่องของการปรับจูนภายในตัวเราเองล้วนๆ เหมือนเรากำลังจะปรับคลื่นวิทยุให้ตรงกับสถานีที่ต้องการฟัง 1. เตรียมเครื่องรับสัญญาณของเราให้พร้อม ขั้นแรกที่ว่านี้คือการสร้างพื้นที่และเวลาที่เหมาะสม ลองหาช่วงเวลาที่คุณจะได้อยู่กับตัวเองจริง ๆ อยู่แบบเงียบๆ แบบไม่ถูกรบกวน อาจจะเป็นตอนเช้าตรู่ก่อนที่โลกภายนอกจะเริ่มวุ่นวาย หรืออาจจะเป็นช่วงก่อนนอนที่คุณได้ผ่อนคลายจากภารกิจทั้งวัน หาที่นั่งสบายๆ ในมุมสงบของบ้าน หรือที่ไหนก็ได้ที่คุณรู้สึกปลอดภัย สิ่งสำคัญไม่ใช่สถานที่หรูหรา แต่เป็นความตั้งใจที่ชัดเจน บอกกับตัวเองเบาๆในใจว่า ช่วงเวลานี้คือเวลาที่คุณจะเปิดรับสัญญาณ เปิดรับคำแนะนำดีๆ จากตัวตนในอนาคตของคุณ เหมือนเรากำลังจะเปิดประตูบ้านต้อนรับแขกคนสำคัญนั่นแหละ เราต้องเตรียมบ้านให้สะอาด สงบ พร้อมรับการมาเยือน ลองหลับตาลงเบาๆ หายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกยาวๆ ทำแบบนี้สัก 2-3 ครั้งเพื่อให้ร่างกายและจิตใจของคุณนั้นได้ผ่อนคลาย ปลดปล่อยความคิดวุ่นวาย ปลดปล่อยเรื่องราวต่างๆ ที่แบกเอาไว้ทั้งวัน การสูดหายใจลึกๆ ทำใจให้โล่ง รู้สึกโปร่งและเบาสบายเหมือนท้องฟ้าที่ไม่มีเมฆหมอก ยิ่งใจเรานิ่งสงบและเปิดกว้างมากเท่าไหร่ สัญญาณที่ส่งมาแม้จะเบาบางแค่ไหน เราก็จะรับรู้ได้ชัดเจนขึ้นเท่านั้น ขั้นตอนนี้เหมือนการปรับจูนเสาอากาศภายในของเราให้พร้อมรับคลื่นความถี่ ที่ละเอียดอ่อนที่ส่งมาจากมิติอื่น มิติของความเป็นไปได้ มิติของตัวตนในอนาคตที่รออยู่ ไม่ต้องกดดันตัวเอง แค่ทำด้วยความรู้สึกสบายๆ ผ่อนคลาย ให้เวลากับตัวเองสักนิด วันละ 5-10 นาทีในช่วงเริ่มต้นก็ได้ 2. ยกระดับคลื่นพลังงาน เมื่อเรารู้สึกว่าใจเริ่มสงบลงแล้ว ร่างกายผ่อนคลายแล้ว และเสาอากาศของเราเริ่มปรับจูนเข้าที่ได้แล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือการยกระดับคลื่นพลังงานของเราให้สูงขึ้นนั่นเอง เพื่อให้ตรงกับคลื่นความถี่ของตัวตนในอนาคต ขั้นตอนนี้เหมือนการใส่รหัสผ่านเพื่อปลดล็อกการเชื่อมต่อ การยกระดับคลื่นพลังงานที่ว่านี้ทำได้อย่างไร
3. ส่งคำถามหรือตั้งเจตนา เมื่อรู้สึกว่าพลังงานเราดีแล้ว ใจเรานิ่งพอสมควรแล้ว ก็มาถึงขั้นตอนของการส่งคำถามหรือตั้งเจตนา เหมือนเรากำลังจะโทรศัพท์หาเพื่อน เราก็ต้องกดเบอร์ หรือนึกถึงหน้าเพื่อนคนนั้น การเชื่อมต่อกับตัวตนในอนาคตก็คล้ายๆกัน เราต้องระบุให้ชัดเจนว่าต้องการอะไร ลองตั้งคำถามในใจ หรือจะพูดออกมาเบาๆก็ได้คำถามควรจะชัดเจน และเจาะจงถึงสิ่งที่เราต้องการคำแนะนำ เช่น ถ้ากำลังสับสนเรื่องงานในเดือนพฤษภาคมนี้ อาจจะถามว่า ตัวตนในอนาคตที่รัก โปรดให้สัญญาณนำทางเกี่ยวกับเส้นทางอาชีพที่ดีที่สุดสำหรับฉันในตอนนี้ด้วย หรือถ้ามีสองทางเลือกที่ตัดสินใจไม่ได้ อาจจะถามว่า โปรดชี้แนะว่าทางเลือกไหนจะนำไปสู่การเติบโตและความสุขที่แท้จริงของฉัน หรือถ้ายังไม่รู้จะถามอะไร ก็แค่ตั้งเจตนาในใจก็ได้ บอกไปว่า ฉันพร้อมแล้วที่จะรับฟังคำแนะนำที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตของฉันในตอนนี้ โปรดส่งสัญญาณมาให้ฉันได้รับรู้ด้วย การเขียนคำถามหรือเจตนานี้ลงในสมุดบันทึก ก็เป็นวิธีที่ดีมาก มันช่วยให้ความคิดเราชัดเจน และเป็นการส่งสัญญาณที่หนักแน่นออกไป หลังจากส่งคำถามหรือตั้งจิตเจตนาไปแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดคือการปล่อยวางและเปิดรับ อย่าไปคาดคั้นว่าจะต้องได้คำตอบเดี๋ยวนี้ หรือต้องมาในรูปแบบไหน เหมือนเราส่งจดหมายออกไปแล้ว เราก็ต้องรอให้บุรุษไปรษณีย์มาส่ง ไม่ใช่ไปยืนเฝ้าหน้าตู้ไปรษณีย์ตลอดเวลา 4. สังเกตและตีความสัญญาณ คำตอบหรือสัญญาณนำทางมักจะไม่ได้มาเป็นเสียงพูดดัง ๆ ในหัว แต่มันจะมาในรูปแบบที่ละเอียดอ่อนกว่านั้นมาก และนี่คือขั้นตอนที่เราต้องฝึกประสาทสัมผัสพิเศษของเรา หรือที่เรียกว่าญาณทัศนะ หรือสัญชาตญาณนั่นเอง เราต้องหัดสังเกตภาษาที่จักรวาล หรือตัวตนในอนาคตใช้สื่อสารกับเรา รูปแบบที่พบบ่อยที่สุดคือ ความรู้สึกภายใน เวลาเราคิดถึงทางเลือกไหน แล้วรู้สึกสบายใจ โล่ง โปร่ง เบาสบาย เหมือนมีอะไรบางอย่างบอกว่า ใช่เลย เนี่ยแหละทางที่ถูกต้อง นั่นอาจจะเป็นสัญญาณที่ดีมากๆ ในทางตรงกันข้าม ถ้าคิดถึงทางเลือกไหน แล้วรู้สึกอึดอัด หนักๆในใจ ไม่สบายตัว หรือมีลางสังหรณ์แปลกๆ นั่นก็อาจจะเป็นสัญญาณเตือนว่าทางนี้อาจจะไม่ใช่ นอกจากความรู้สึกแล้ว สัญญาณยังอาจปิ้งแวบ เหมือนอยู่ดีๆ ก็มีไอเดียดีๆ ผุดขึ้นมาในหัว แก้ปัญหาที่เราคิดไม่ตกได้ หรือนึกถึงใครบางคนขึ้นมา แล้วคนนั้นก็โทรมาพอดี ความคิดเหล่านี้มักจะมาเร็วไปเร็ว ถ้าเราไม่ทันสังเกต เราก็อาจจะลืมไปเลย ลองฝึกจับความคิดแวบแรกที่เข้ามาดู
การแยกแยะสัญญาณ แล้วถ้าสงสัยล่ะว่าสิ่งที่เรารับรู้มันจริงหรือเราคิดไปเอง นี่ก็เป็นคำถามที่เจอบ่อยมาก และเป็นเรื่องปกติที่จะรู้สึกแบบนั้น วิธีแยกแยะที่พอจะช่วยได้คือการสังเกตคุณภาพของสัญญาณนั้น สัญญาณที่มาจากตัวตนในอนาคตนั้น หรือปัญญาญาณที่สูงกว่า มักจะให้ความรู้สึกสงบ ชัดเจนและเรียบง่าย มันจะให้ความรู้สึกเป็นกลาง ไม่ตัดสินใคร และทำให้เรารู้สึกมีพลังใจมากขึ้น มันเหมือนมีผู้ใหญ่ใจดีมาให้คำแนะนำอย่างอ่อนโยน ในทางตรงกันข้าม เสียงที่มาจากความคิดปรุงแต่ง หรือความกลัว หรือที่บางทีเรียกว่าตัวตนอีโก้ มันมักจะเสียงดังกว่า วุ่นวายกว่า ชอบพูดซ้ำๆย้ำๆ มันร้อนรุ่มในใจและทำให้หายใจทีๆ หายใจสั้นลง และเนื้อหามักจะซับซ้อนมีเงื่อนไขเยอะแยะ ชอบตัดสิน ชอบเปรียบเทียบ ทำให้เรารู้สึกแย่ รู้สึกกังวลตั้งแต่ในหัวแล้ว หรือเร่งเราให้เราตัดสินใจเร็วๆ โดยขาดสติ ถ้าสัญญาณที่ได้รับมานั้นทำให้รู้สึกแบบนี้ ให้ตั้งข้อสังเกตไว้ก่อนเลยว่า อาจจะไม่ใช่เสียงนำทางที่แท้จริง การแยกแยะนี้ต้องอาศัยการฝึกฝน และความซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเอง ไม่มีใครบอกเราได้ 100%นอกจากตัวเราเอง แต่ยิ่งเราฝึกฝนบ่อยๆ เราจะเริ่มคุ้นเคยกับลายเซ็นทางพลังงานของเสียงนำทางที่แท้จริงได้เอง มันเหมือนเราจำเสียงเพื่อนสนิทได้นั่นแหละ จำไว้ว่าคุณมีความสามารถนี้อยู่ในตัวทุกคน มันไม่ใช่พรสวรรค์ของคนพิเศษ แต่เป็นสิทธิ์โดยกำเนิดของเรา แค่เราถูกสอนให้ใช้แต่เหตุผล จนลืมวิธีฟังเสียงหัวใจตัวเองไป วันนี้เราแค่กลับมาปัดบุญทบทวนทักษะกันใหม่เท่านั้นเอง ไม่ต้องกดดัน ไม่ต้องคาดหวัง แค่ลองเปิดใจเล่นสนุกกับมันดู ลองเอาวิธีเหล่านี้ไปปรับใช้ดู เลือกสักเรื่องที่คุณอยากได้คำแนะนำในเดือนพฤษภาคมนี้ แล้วลองทำตามขั้นตอนตั้งแต่การเตรียมพื้นที่ การยกระดับพลังงาน การตั้งคำถาม และการเปิดรับสัญญาณในรูปแบบต่างๆ จดบันทึกสิ่งที่คุณได้รับรู้และ
บทสรุป เรามาทบทวนหัวใจสำคัญของเรื่องที่เราคุยกันวันนี้อีกครั้ง ว่ากันง่าย ๆ ก็คือ ตัวตนในอนาคตของคุณมีอยู่จริง แล้วเขาก็พร้อมที่จะส่งสัญญาณดีๆคำแนะนำดีๆ มาให้เราตลอดเวลาเลย การเชื่อมต่อและการรับฟังเสียงนี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัวหรือใช้พลังวิเศษอะไร มันเป็นทักษะที่เราทุกคนฝึกกันได้จริง ๆ แค่ต้องรู้วิธีนิดหน่อย เริ่มจากการเตรียมตัวเตรียมใจของเราให้สงบให้พร้อม แล้วก็ลองสร้างความรู้สึกดีๆ ความรู้สึกของความสุขความสำเร็จในใจดู และพอเรารู้สึกดีแล้ว ก็ลองตั้งคำถามในใจ หรือบอกเจตนาออกไปว่าเราอยากได้คำแนะนำเรื่องอะไร แล้วก็เปิดใจกว้างๆเลยเพื่อรอรับสัญญาณที่จะเข้ามา อาจจะเป็นความรู้สึกแปลกๆ ความคิดปิ๊งแวบ หรือเจออะไรซ้ำๆก็ได้ ค่อยๆ ฝึกสังเกตไปเรื่อยๆ แล้วก็แยกแยะด้วยความรู้สึกในใจดูว่า อันไหนคือเสียงนำทางจริง ๆ ที่ทำให้ใจเรารู้สึกสงบ รู้สึกดีและมีพลัง อันไหนเป็นแค่เสียงความคิด เสียงความกลัวที่ทำให้เราวุ่นวายใจ ข้อนี้สำคัญมากเลยคือเราต้องซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง และสุดท้ายเลยอย่าลืมว่าให้เชื่อมั่นในกระบวนการนี้ เชื่อมั่นในปัญญาญาณที่อยู่ในตัวคุณเอง ทุกคำถามที่คุณร้องขอ หรือเฝ้าสงสัยคำตอบที่ดีที่สุดเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ไหนเลย มันรออยู่ในตัวเรานี่แหละ แค่ต้องหันกลับมาฟัง ก็จบแล้วสำหรับเนื้อหาในวันนี้ ใครลองเอาวิธีนี้ไปใช้แล้วรู้สึกยังไง หรือได้รับสัญญาณอะไร ลองแชร์ประสบการณ์สั้นๆ หรือความรู้สึกของคุณไว้ในคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลย สุดท้ายนี้ก็ขอให้เดือนพฤษภาคมและทุกๆวันต่อจากนี้ไป เป็นช่วงเวลาที่คุณได้ยินเสียงหัวใจ และเสียงนำทางจากภายในชัดเจนยิ่งขึ้น ขอให้ทุกการตัดสินใจของคุณในวันนี้และวันต่อๆไปนำพาคุณไปสู่ความสุข ความสำเร็จ และความสงบในใจอย่างแท้จริง และเชื่อมั่นในตัวเองเสมอ ด้วยรักและปรารถนาดี สวัสดีครับ